โอเคสวัสดีค่ะทุกคนค่ะเอชุติมารยานาค่ะวันนี้นะคะเออยู่ตรงนี้เพราะว่าต้องการแนะนำสิ่งดีๆทุกคนได้รู้จักนะคะ Double Venom ค่ะเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าใหม่ล่าสุดที่เอเพิ่งได้รับรางวัลมานะคะล่าสุดนี้เองค่ะเป็นนวัตกรรมดีเด่นของปีนี้เลยค่ะนี่ค่ะ Double Venom by Triple C นะคะตัวนี้ดียังไงคะทำไมถึงชื่อ Double Venom Double Venom เพราะว่าอะไรนะคะคำว่า Double คือ2ถูกไหมคะอันนี้เป็นสารสกัดจากพิษงูและพิษผึ้งค่ะพิษงูเนี่ยนะคะเรานำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่เป็นสารสกัดไม่ต้องกลัวนะคะเป็นเขาเรียกว่าโปรตีนเปปไทด์นะคะหรือเปปไทด์โปรตีนนี่เองนะคะซึ่งดูแลเป็นสารสกัดออกมาทำให้รู้สึกว่าใครใช้แล้วน่าจะเต่งตึงมีน้ำมีนวลมากนะคะจะเป็น V shape และยกกระชับค่ะส่วนพิษผึ้งนะคะเราเอาส่วนดีที่สุดนะคะของผึ้งมาไม่ใช่ว่าไม่ต้องกลัวว่าผึ้งตัวนี้ได้เหล็กในมาแล้วจะเสียชีวิตไหมนะคะผึ้งไม่ตายนะคะผึ้งยังมีชีวิตอยู่เอาเหล็กในส่วนที่ดีที่สุดค่ะมาให้เราเนี่ยได้ใช้กันเหมาะสำหรับใครก็ตามนะคะที่หน้าเป็นริ้วเป็นรอยหรือว่าบางคนที่หน้าเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะแกะชอบแกะสิวตั้งแต่สาวๆหนุ่มๆนะคะหน้าเป็นรอยหลุมๆหรือบางคนค่ะหน้าแพ้ง่ายหน้าเป็นผื่นแดงใช้นิดหน่อยเห่อใช้นิดหน่อยเป็นเม็ดเต็มหน้าเลยบางคนเป็นสิวสิวไม่ใช่สิวธรรมดานะคะสิวหัวช้างสิวหนองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นหนองๆไหลๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่หายสักทีกังวลมากใช้ตัวนี้ค่ะช่วยได้เลยนะคะจะทำให้สิวเนี่ยยุบลงไปเพราะว่าสารสกัดจากพิษผึ้งตัวนี้จะช่วยในเรื่องลดของการอักเสบนะคะทำให้ผิวกระชับขึ้นแล้วก็ใสขึ้นนะคะสิวต่างๆก็จะหายลงค่ะส่วนอีกตัวนึงนะคะก็จะเป็นตัวพิษงูตัวนี้จะช่วยเรื่องของการริ้วรอยต่างๆค่ะใครก็ตามนะคะริ้วรอยที่แบบว่าก่อนวัยอันสมควรบางคนอายุแค่แบบไม่ถึงเท่าไหร่30กว่าแต่หน้าดูแบบอายุนำไปแล้วอย่างเงี้ยดูหน้านำอายุไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ช่วยได้ค่ะช่วยได้ยังไงคะตัวนี้จะลดรอยนี่ค่ะร่องแก้มลึกถุงใต้ตาล่างนะคะหรือว่าบางคนมีตีนกาเยอะๆหน้าผากนะคะย่นๆหรือว่าตรงนี้นะคะระหว่างคิ้วเวลาเครียดมากเลยโอ๊ยทำยังไงดีเครียดมากเดือนนี้ได้เงินเยอะจาก Triple C ทำอะไรไม่ถูกแล้ว7วันเงินออก7วันเงินออก <laughs> อย่างเงี้ยนะคะก็จะใช้ตัวนี้ค่ะทำให้หน้าเราเนี่ยตึงได้นะคะง่ายๆเลยค่ะกด Double Venom อย่างนี้นะคะเป็นขวดนะคะเป็นกระปุกอย่างนี้ค่ะให้ดูนะคะนี่ค่ะ เป็นกระปุกอย่างนี้ค่ะ30 กรัมนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมอุ้ยตายละเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะอย่างนี้นะคะนี่ค่ะแล้วกดนะคะตัวนี้เราจะแกะตรงนี้ออกก่อนนะคะเพราะว่าล็อกไว้นะคะ แล้วกดอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวปั๊มก่อนนะคะอุ้ยนี่ค่ะแค่นี้เองค่ะ แตะง่ายๆนะคะคุณผู้ชมคะนี่นะคะให้ดู5จุดค่ะ1 2 3 4 5นะคะ5จุดนะคะให้ดูค่ะคอนะคะย้ำตรงไหนตรงนี้ย้ำได้นะคะตรงไหนเป็นเหนียงเป็นไรดูนะคะ5จุดทำยังไงดูนะคะ นี่ค่ะให้ทาออกนะคะหน้าผากให้ทาออกอย่างนี้ค่ะ ตรงแก้มนะคะให้ทาออกแบบนี้ค่ะนะคะตรงคางให้ทาออกแบบนี้นะคะ ตรงคอให้ทาขึ้นค่ะนะคะทาขึ้นนะคะทาขึ้นเลยค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่มีริ้วรอยนะคะอย่างเช่นว่าร่องแก้มลึกนะคะ ก็เอาตัวนี้นะคะ กดมาอีกค่ะค่ะตรงนี้นะคะ แล้วแตะร่องแก้มแล้วนับนะคะ สั่นนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้นะคะเบลนน้ำเหลืองดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมคะแล้วกดเอาไว้ตรงนี้จะตึงเลยค่ะคุณผู้ชมคะช่วยเบลนน้ำเหลืองนะคะ เป็นการสั่นแบบนี้เพื่อให้เลือดเราเนี่ยค่ะ ไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนใต้ตาล่างใครเป็นถุงใต้ตาล่างนะคะถุงดำๆนอนน้อยๆนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วยกขึ้นสตาร์ทไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆ โอ๊ยเครียดมากอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เล่นไลน์บ่อยแชทบ่อยอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เครียดทุกๆสิ่งทุกอย่าง ให้กดแบบนี้ค่ะทา Double Venom ตรงนี้ย้ำอีกรอบนะคะ กดไปที่นี่นะคะ ใต้นี่ค่ะ ดูนะคะ ใต้คิ้วค่ะ หัวคิ้วนะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งค่ะ กดนะคะ ดูนะคะนิ้วโป้งกดอะไรไล่ไปใต้คิ้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 หมุนตรงนี้ค่ะ ตรงขมับ 7 8 9 แล้วก็ปล่อยค่ะ 10 นะคะ เวลาปวดหัวหรืออะไรก็ตาม Double Venom เนี่ยค่ะเอาไว้ใต้คิ้วนะคะทำอย่างนี้นะคะแล้วไล่น้ำเหลืองไปนะคะ ส่วนหน้าผากใครย่นมากๆเลยนะคะ ให้ลูบไปขวาแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ซ้ายนะคะทำแค่นี้นะคะ ตรงไหนที่แบบย้อยตรงนี้นะคะ เอาขึ้นค่ะ Double Venom แตะอีกค่ะ แตะอีกนะคะลูบขึ้นค่ะ แล้วก็ทาที่ฝ่ามือก็ได้ค่ะ แล้วก็นาบอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะ เป็น V shape ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าก็จะตึงขึ้นมาเลยนะคะ หน้าคุณก็จะตึงขึ้นมาเลยค่ะ ในเวลาไม่กี่วันแต่ว่าต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะคะคุณผู้ชมคะ เป็นการช่วยเหลือส่วนบุคคลหน้าตึงคอตึงแล้วมือเหี่ยวทามือได้ด้วยค่ะ มือนะคะขาขึ้น ย้อนขึ้นค่ะ ทุกอย่างย้อนขึ้นหมดนะคะทำอะไรก็ตามต้องย้อนขึ้นนะคะ ย้อนขึ้นนะคะ ไม่เอาเข้านะคะ เอาออกค่ะอย่างนี้นะคะ เป็นการเบนน้ำเหลืองค่ะ เทคนิคง่ายๆแค่นี้ค่ะ อยู่บ้านก็ทำเองได้นะคะ อันนี้ใช้นะคะคือล้างหน้าเสร็จแล้ว ตอนเช้านะคะ ก็ใช้ Double Venom แล้วก็แต่งหน้าปกติ คุณผู้ชายก็ทาได้นะคะกลางคืนล้างหน้าเสร็จก็ทาไว้ค่ะ แล้วก็นอนค่ะ เทคนิคง่ายๆแค่นี้ค่ะในการดูแลผิวพรรณของคุณนะคะจาก Double Venom นะคะ by Triple C ค่ะ